ก็ช่วงฟื้นต้นหลังจากเก็บส้มปีของปีที่แล้วก็หลักๆก็เป็นไอตัว คาร์บามิน แล้วก็ตัวสาหร่ายสเตลล่ามาริสต้นรู้สึกมันสดชื่นขึ้น มันไม่เฉาเหมือนทุกครั้ง แล้วก็การติด
อ๋อ
ดอกของส้มปี แล้วก็การติดช่วงเม็ดถั่วเขียวมันไม่ค่อยสลัดปีนี้ครับรู้สึกว่าส้มปีปีนี้รู้สึกว่าดีกว่าทุกปี
สวัสดีครับ ผม นายคุณากรเกลียท่าทราย หรือน้องดีม นักวิชาการเกษตรจากบริษัท ST มิเตอร์เทจจำกัดตานกเงือก วันนี้นะครับก็น้องดีมจะพาไป สัมภาษณ์เกษตรกรนะครับ ถึงเทคนิคหรือเคล็ดลับดีๆ ในการทำสวนส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนส้มพอพิไลไปกันเลยครับผม
Esteem น้ำตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับคุณมานพมูลสิรินะครับ หรือว่าพี่แจ็คนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกส้มอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับพี่แจ็คปลูกส้มสายพันธุ์อะไรครับที่นี่
หลักเป็นส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งครับ
อ๋อ
เยอะครับ
พี่แจ็คปลูกมานานยังครับพี่ที่นี่
ปลูกได้20 กว่าปีแล้วตั้งแต่ปี 2540 นะครับ
อ๋อครับผมในช่วงที่ผ่านมาพี่แจ็คมีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับในการดูแลส้มอย่างไรบ้างครับ
ก็ช่วงฟื้นต้นหลังจากเก็บส้มปีของปีที่แล้วก็หลักๆก็เป็นไอตัว คาร์บามิน แล้วก็ตัวสาหร่ายสเตลล่ามาริสครับ
อ๋อครับสเตลล่ามาริสพี่แจ็คใช้อัตราเท่าไหร่ครับ
ไอตัวสเตลล่ามาริสที่ใช้ตัวอัตราใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ2 ลิตรครับ
อ๋อแล้วก็คาร์บามินล่ะครับ
คาร์บามินใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ2 ลิตร
ฉีดพ่นทุกเดือนหรือว่ายังไงครับตั้งแต่ที่ผ่านมา
ช่วงฟื้นต้นหลักๆก็ประมาณ 15 วันครั้งเพราะ
อ๋อ
ใช้แอร์บัสวิ่งครับ
ครับผมแล้วก็ฉีดเรื่อยมาเลยทุกเดือน
ฉีดมาครับทุกเดือนก็หลังจากนั้นก็ประมาณเดือนละครั้ง
หลังจากที่พี่แจ็คใช้ผลิตภัณฑ์คู่นี้ไปแล้ว รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็จากปีที่ผ่านมาสภาพอากาศปีนี้ค่อนข้างจะร้อน รู้สึกการต้นรู้สึกมันสดชื่นขึ้น มันไม่เฉาเหมือนทุกครั้งแล้วก็การติด
อ๋อ
ดอกของส้มปี แล้วก็การติดช่วงเม็ดถั่วเขียวมันไม่ค่อยสลัดปีนี้ครับรู้สึกว่าส้มปีปีนี้รู้สึกว่าดีกว่าทุกปีครับ
อ๋อครับผมพี่แจ็ครู้จักผลิตภัณฑ์2ตัวนี้ได้อย่างไรครับ
ก็หลักๆก็จากร้าน PA การเกษตร แล้วก็มีทางเซลล์น้องดิมเข้ามาแนะนำครับ
อ๋อครับผม ก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณมานพมูลสิริหรือว่าพี่แจ็คที่มาให้
ครับผม
ข้อมูลหรือว่าคำแนะนำในการดูแลสวนส้มนะครับก็ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับผมครับ ผมขอสรุปนะครับการใช้ชุดคู่หู ในการดูแลสวนส้มนะครับสเตลล่ามาริสคือสาหร่ายเข้มข้น Ascophyllum nodosum 99.71% ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชและเสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์พืชสกัดด้วย เทคโนโลยีแบบพิเศษ APH สามารถสกัดสารสำคัญออกมาได้หลายชนิดที่มีคุณสมบัติส่งเสริมช่วยเจริญเติบโตของส้มตั้งแต่ระบบราก จนถึงการแตกใบและการแตกดอก และการบำรุงผล สินค้าคุณภาพจากประเทศแคนาดา และคาร์บามินนะครับ เพอร์ริซัคคาไรด์ประกอบไปด้วยแคลเซียม 11.5% โบรอน 0.05% และแมงกานีส 0.1% ทำให้พืชนั้นมีพลังงานเพียงพอในการสร้างเนื้อเยื่อ เพื่อการเจริญเติบโต ช่วยในการสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล อัตราใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ชุดคู่หูสเตลล่ามาริส และคาร์บามิน สามารถใช้ฉีดพ่นได้ทุกระยะของส้ม เกษตรกรท่านใดมีข้อสงสัยหรือสนใจผลิตภัณฑ์สามารถคอมเมนต์ได้ในกล่องข้อความด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ Esteem Intertrade คุณภาพคู่เกษตรกรไทย สวัสดีครับผม
เอสทีมน้ำตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี